เวลายังอยู่ไหมคะ
เออ บัว
ปิวไปแล้ว
ถ้าคนไม่ขึ้นเองมันก็จะไม่ขึ้น
นี่ของใครนะ
ป้าไปแล้ว
ของใครนะ ปากกาของใครเอ่ย
ครับใหญ่มากลำบากชีวิตจริง
ปากกาใครเอ่ย
ปากกาใครเอ่ย
ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
เก็บบัตรประชาชน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงไปเก็บของแป๊บนึง มีเงินแล้วผมจะเป็นอยู่ ครับ
มา
ขึ้นไปรอข้างบนได้เลยนะคะ
จะเอาของให้เหรอ
ไม่ของที่ของเพื่อนจะเอามาทำด้วย
ไปไหนอ่ะ
เจอกันข้างบนไม่ขึ้นหรอ
รองเท้าน่ารักนะ ถอด
เอามาเปลี่ยนกัน เราก็มีคุณ
น้าไม่ได้เอารองเท้ามาเปลี่ยนใช่ไหม
ไม่เอา
เมื่อวานใส่ชุด
เยอะแยะล่ะ
ชุดกับรองเท้าน่ารักมากเลยเมื่อวาน
ใช่ใช่ใช่
หน้าบางกอกเออตรงนี้เลย ตรงนี้ค่ะ
เรานั่ง
ใช่
ฉันไม่ได้เป็นครูนะโอเคปะ
เฮ้ยไม่ต้องนั่งพื้นก็ได้ยืนก็ได้
ไม่เป็นไร
เอ้ยยืนดีกว่า
ไม่เป็นไร
แยกยังแยกยังอะไรของใครแยกเปล่า ใช่เหรอ
แอปมาด้วยเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยฮัลโหล
คอย
ไม่ได้เป็นครูนะ นักเรียนทุกคน อะไรกันน่ะ ฮะ
หยิบให้ลอยลง โอ๊ย อะไรอะ เอ้ยระวัง ระวัง อ่ะลอยลงลอยลง
เฮ่ลอยลง
ฮัลโหล
จะเอาอะไร อะไรก็ได้
คิดถึงคิดถึงบอกไม่ได้เจอนานเหมือนกันนะเนี่ยลอยลม
งั้นน่ะไม่ได้คิดถึงอะไรหรอก
แล้วแต่
เออ เนี่ยเชียงใหม่ก็มีลอยลม
มีทุกที่แหละ
แพร่พันธุ์แพร่เชื้อ
แพร่พันธุ์
เป็นเหมือน โรค เด็กนี่ก็
อายุเท่าไหร่นะ นี่น้องคนนี้ลอยลมตัวแทนลอยลมนะคะ
แก่มาก
23อายุเท่าเราเลยนี่
แก่กว่าเราอ่ะ
เออแต่หน้าเด็กกว่าเธอเยอะ
ใช่ แก่มาก ใส่แว่นแล้วไม่ได้ดูเด็กขึ้นนะ
บายเจอกันนะลอยลม
บายบาย
เอ้า มีคนมาก่อน ขอบคุณค่ะ
ไม่ทัน ไม่ทันวิ่งอะไรขนาดนั้นล่ะ
หาไง
เดี๋ยวนุก ฮะ เฮ้ย เชียงใหม่ได้เหรอ ได้ โหลทีมกริบ
บาย
ทีมกริบนี่เขา
What's up
อยู่กันไกลๆหลายคนใช่ไหม
กับไหนที่เก็บคนไหนอ่ะ
มีป้าดาเป็นป้าดายังอยู่ปะ
นี่คือคนไหนอยู่ทีมเก็บ
นี่ไง
อ๋อฮัลโหล เราอยู่เชียงใหม่
ตอนนี้ป้าดาไม่กริบแล้วใช่เชียงใหม่นี่ไง
ไม่ได้มาเรียนอะไรอย่างงี้นะเป็นคนเชียงใหม่เลยป่ะ
เคยเล่นโทสเปก เล่นโทสเปกรักเพราะว่ารักเพราะว่าเป็นไม่เคยโทสเปก
ขอบคุณนะจ๊ะทีมกริบ
โอเค แล้วเจอกันบายบาย
แล้วเจอกันนะ บาย
อะไรนะ ง่ายมาก
วันเกิดใครคะ
Birthday to you Birthday to you Hey Happy birthday to you Hey Happy birthday Happy birthday น้องเหรอ คือ เขาอะอยู่ คือเขาอะอยู่เชียงใหม่ อ๋อ เข้าใจอะไรยาก
วันเกิดน้องก็ยังไม่ถึงอะดิ
ไม่แล้วเขาจะถือ Happy birthday ทำไม อ๋อ
อายุ ฉันจะ20โอ้สมองไปหมดแล้ว
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะทำไมไม่ไปกรุงเทพล่ะวันเกิดทีก็ต้องไปกรุงเทพสิ ไปแล้วแบบนี้ไม่ได้ มันหนีมันหนี
อันนี้ของขวัญวันเกิด